เดี๋ยวพ่อมึงนี่
ไม่ไม่ ไม่ครับไม่เพื่อเพราะมันมันอย่างวิ่งไล่ก๊อฟ กาดสองตอนครับ
กูจ่าไม่อยู่
โอ้ พี่น้อง
น้อยเร็ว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 
โอ้ยสี่โล โอ้ย โอ้โห สุดยอดกล้องกินไม่หมดนะครับตัวนี้ยาว ยาวมาก
ได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้ได้
มันไม่ไม่พ่นลงเลยนี่ติดประมาณร้อยลูก
ไปเดี๋ยวแล้วครับ
อันน่าตรงเลย
ไปเดี๋ยวแล้วครับไปถึงซี่แล้ว โอ้ยหนักพี่น้อง
ลงมาเดี๋ยวลำลุงนะมึง
โอ
อ่า
้
ไอ้ยังงั้นนาทวนไม่นาทวนใจก็
ไปแล้วครับอืม
กาด
เรียบร้อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัดฟิชชิ่ง วันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ไปลุ้นกัน อ๋อน้อยยังไม่ติดเลย
นี่กินหมูเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วนี่ ได้แยกก้าวไปเลย ผมว่า
A few moments later.
สองคน มือ สองตัว สองตัว
ขึ้นมาเจ้าหนึ่งแล้วครับ
ครับโอ้ย
เฮ้ย
ตัวตีนั้นตัวตีบนนู้นโอ้ยโอ
ไปพลิกเดี๋ยวแล้ว
้ย
แม่วางมาเจ้าเอ้ย
นั่นนั่น นั่นนั่นของเรื่องของเรื่อง อันนี้โจลาดครับอันนี้โจลาด โจลาดกับโจตะมิง หนูโจตะมิง นี่ ตัว ตัวบันเราก็เป็นราวนะ
ไม่ได้
เนี่ยเป็นราวก็เกี่ยววันนี้เราเกี่ยวมันเป็นราวเลย นี่เป็นราว นี่ครับเต็งเยอะเต็งใต้เต็งใต้เต็งใต้ตรง อืม กาดสองตอนครับ นี่ครับโอ้
โอ้ไม่ฮะน้ำใจฮอตกันนะ
โอเคครับโอเค อันนี้ช่วยเบตเตอร์ไหมมัน โอ้วันนี้สิบเอ็ดค่ำครับสิบเอ็ดค่ำ
ลอยครับ
โอ้ ครับไปยื่นข้างท้ายเลยเนาะ เร็ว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  อ่ามาได้
เรือหน้าวิ่งสักรอบ
ฮัทฮัทไปช่วยหน่อยจะช่วยหน่อย
มาสองตัวมานี่ยังพันกว่านี้ก็พ้นมึงนี่
ไม่ไม่ เอาแต่
ไม่เอาเด้อ
ขึ้นนะขึ้น
ได้ครับได้
ขึ้นนะขึ้นขึ้นเลยมั้ย
ขึ้นนะไม่เบื่อ ไอ้ครับไม่เบื่อเพราะมันมันอย่างวิ่งไล่ก๊อก
ยังยังเยอะยังเยอะแต่ว่า เก็บเก็บเก็บกันเม็ดให้หมดเลย
วิ่งไล่ก๊อก
ยังก็วัดกันน้ำมันเลย
ครับไม่เบื่อ
ไปหันไปที่ท้ายเรือนะ ใช่อย่าวัดอย่า อย่าชักอย่าชักอย่าชัก
ดูไปดู โอ้ย โอ้ย
เสียดเสียดมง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 จะได้ปลาครับ เสียดเสียดเสียด
มง
มงมงมงครับมง
มง
มงครับมง
มงพร้าวครับ มัน ช่วยช่วย
เดี๋ยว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 
แคบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว จ่าไม่อยู่ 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 ไม่อยู่
โอ้ยโอ้ย
วิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลย สิบกิโลสิบกิโล นี่นะ โอ้ โอ้เช้านี้เอาอีกแล้วครับ เช้านี้เอาอีกแล้วนะครับ โอ้ อย่ารีบนะครับอย่ารีบ โอ้ โอ้เช้านี้เอาอีกแล้วนะครับ
อินซี่ครับอินซี่
อินซีครับเช้านี้ แต่ว่าเยอะนิดเยอะนิด
เดี๋ยวเป็นเป็น
กำลังโอเคอยู่
ได้ยำแค่
รอรอมันนกก่อนครับรอมัน อินซี่ครับ
รถไหม
อินซีครับอินซี
รถเลยไหม
ไม่ตรงก็ได้
เจอเจอเจอโอ้โอ้เลยนะ
เอาไว้นู่นตัวจับ
ยิปเปอร์
อ๋ออย่าเคบเลยเคบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะนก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  เลยกันกูดิ โอ้ย โอ้ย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 มุดมุด มุดมุดมุด
ไปเลย ไม่จะเก๋าแล้ว
ท่าเดียว
ได้เลย
ท่าเดียวเดี๋ยวนั้น โอ้ย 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 เร็ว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  มุดเร็วมุดเร็วโอ้โอ้ ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นโอ้โอ้ย จ้า โอ้ย นะครับนักเร็วนักเร็ว นักเร็วนักเร็วโอ้ยขึ้นไม่ขึ้น
น่าสงสารโย
เราเบื่อเลย
เอาเอาเพื่อนมาทรมาน
ขันรอยอาทิตย์ โอ้ย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วหมดเร็วหมดเร็ว หมดเร็ว คนยักษ์ไม่เลย
คนคนฮัดหมด
คนนัดไม่ได้ คนนัดไม่เลย
รวดน้
มาเร็วเบเตอร์เราทีวะ
ำได้ครับ
โอ้ย ไก่ดูตัวไว้เนี่ยไก่ดูตัวไว้ โอ้เช่เช่เช่โอ้โหหัวเลยเบเตอร์ให้จังหวัดอะไร เช่เช่พัดตัวนะ พัดตัวนะโอ้ยเกาแล้วครับโอ้ย
ติดทางเรือนี่ครับ
โอ้ย
เราเลยทะเล
เฮ้ยจัดจีนจัดจีน
ขอบใจหลาย
อ่า บ้านบ้านบ้าน โอ้ย บ้านแล้วบ้านแล้วโอเค
ที่
สี่เหลี่ยมอยู่สี่เหลี่ยมอยู่ อีกแล้วครับหลังเที่ยง
หนุ่มหัวเลยครับ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยของลูกหมูครับ
หลูหมูครับ
ลูกหมูโอ้ย
ไอ้ยา
ลูกหมูครับลูกหมู
เรื่อยครับเรื่อย
ไม่เก่งก็
เฮ้ยตกใจไหม
โอ้ยอย่าโอเค ตัวกับจัดไปตัว
หน่อย
นมโย
เจ้าเอ้ย
นมกาโยปลากาละ
อ่าจังหวัดเราวิ่งกันด้วย
เอ้ยไม่เห็นปลาที่อ่ะ
บางทีมันจำเป็น
ยังไม่เห็นปลาเลย
ช่วยกันหน่อย
อือฮึ
ช่วยช่วยกันหน่อยล่อวิ่งให้หน่อยเร็ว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 ้
นั่งไม่นั่ง โอ ยมันกุย
เร็วเร็ว โอ
โอ้ยหัวเคียนกับหัวเคียน
้ย
มันคือหัวเคียน ไอ้ใส่นี่กับใส่ซีโลโอ้เอาจับวิ่งดิ
โอเคขอบใจมาก
ใส่ใยกับใส่ใย โอ้ย หัวน้ำกับหัวน้ำ อุ้ย กระเบนครับเก็บเก็บเก็บกระเบนครับโอ้ย ใส่นี่ครับ สามสี่โล โอ้ยแค่มันอย่าอย่าอย่ายกยกอย่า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 ยกมาอย่ายกมาอย่ายกมา โอเคครับ ขอไปเลยขอไปเลย ขอไปเลยโอ้ย
ตอนนั้นก็ได้ ใจร้าย ไม่ถึงกับมาแต่ว่าก็
กี่โอเค
จิ้ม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 ตัด
เออ
แต่แค่นะมันมันมันกี่ควิดขึ้นบนนะ
เอาเออ เอามา
มันกี่ควิดขึ้นบนนะ แต่อย่ามันยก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 ห้างมันควิดห้างมันควิดโอเคโอเคเลยโอเคโอเค ห้างมันกี่ตกขึ้นบนมาเรียน
อืม
ตัว
ทำได้ไหนจะ
ตั้งดุมมาเลยเออตั้งดุมมาเลย
ทำได้ไหม
สามสี่โลครับ
ได้ได้เลยได้เลย
โอ้ยยิ้มดิ ถือแล้ว ถือแล้วถือแล้ว ยะ บรรยากาศกลางคืนครับเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวได้มึกกัน
วัดใต้จากของผมบัว
มึกหายไปแล้ว
อยู่ตัวเดียวเล็กๆตามมาเดียว
บัวไหนเห็นงอก โค้ยนะ วันนี้ไปแล้วนะ ได้แล้วไหมได้แล้ว โอเคแล้ว
จ้าเออ ก็ไม่กับข้าว กับข้าว
แล้วครับท่านแล้ว จะคุยกัน
ไปเจอเมื่อวานนะ
ให้ลูกคุยไหม
ฮะเราจะไปเจอเมื่อวาน
คนละมา โอเค โอ้โอ้ โอ้ อะไรว่า
มาเดินเก็บบ้างได้ไหม
ตอนหัวคำ หมดแล้วหมดแล้ว
อืมไม่ก้าวอ่ะเด้อ เออไม่ก้าวอืมไม่ก้าวอ่ะเด้อ
โอ้ เอาทีก่อนทีก่อนนี่
เฮ้ยไม่ก้าวอ่ะเด้อ โอ้ไม่ก้าว
โอ้
เออไม่ก้าวอ่ะเด้อ
โอ้
อุ้ยอ่ะ
ย่านิ้วเราไว้บ้างนิด
ยกไม่ขึ้น
ย่อเสียดายครับท่าน
ยกไม่ขึ้นวันเลยกัน
ก็จะช่วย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 
ยกไม่ขึ้น
โอ้ยตัวนี้ โอ้สุดยอดกล้องกินไม่หมดนะครับตัวนี้ยาว ยาวมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้ได้ โอ้ย